กอดหมอนข้างที่ข้างว่านอนกอดอายสุขใจหลายที่นอนกอดอายทั้งคืนฝันเห็นหน้า ไอ้มายิ้มให้ระเรื่นบ่อยากตื่นและจังมีความสุขหลายคือพ่อนาไอ้ใจยามน้องที่นอนกอดแต่หมอนสุดแขนอดแขนตัวอายคิดอ่อนก่อนยามนอนแม่เอาแขนกายชายเอ้ยชายอยากกอดอายคือจังกอดหมอนอยากกอดอายนะคือจังกอดหมอน บ้านใดน้ออายสิขอแล้วอายสิแต่งถ้าแรงแรงนอนตะแคงในแต่หามหอนขันมาอายมือได้แม่สิแม่วอนวอนเสียงสลอนโอเคโอว่าโอเคนออายเอ้ยอายอย่าลาอย่าให้ลาดุน พอสิ้นฝนจะเข้าก็นอและนอขันมาอายสุขใจละที่น้องนี่รอทุกคืนนอนน้องนี่นอนอ้อนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนอ้อนกอดแต่หมอน บ้านใดน้ออายสิขอแล้วอายสิแต่งถ้าแรงแรงนอนตะแคงได้แต่หามหอนขันมาอายเมื่อได้แม่สิแหวอนวอนเสียงสลอนโอเคโอว่าโอเคนออายเอ้ยอายอย่าลาอย่าให้ลาดน พอสิ้นฝนจะข้าวก็นอและนอขันมาอายสุขใจนะที่น้องนี่รอทุกคืนนอน้องนี่นอนอ้อนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนอ้อนกอดแต่หมอนน้องนี่นอนอ้อนกอดแต่หมอน เป็นจังได ขอบพระคุณค่ะ
นั่นเป็นการทดสอบระบบเสียงครับของทีมงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอาจจะดึกไปนิดนึงเนื่องจากว่าวัน
ค่ะ
เมื่อคืนนะครับและช่วงเช้าเมื่อเช้าตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งตกย่ามมาจนว่าหอดเที่ยงครับพี่น้องครับอยู่ที่บ้าน บ้านพระโรจน์นะครับอยู่อำเภอหนองช้างใหญ่อยู่หมวงสามสิบนะครับว่าสิเลนบ่ได้พี่น้องครับพ่อวิทย์ ออกจากบ้านพระโรจน์มาเข้าสู่เขตเครื่องในปรากฏว่าฝนหยุดตก ก็เลยได้มาหาพี่หาน้องอยู่หมองนี่เนาะอ่ะช่วงนี้ขออนุญาตเปิดไฟ เบื้องหน้าพี่หน้าน้องเข้ามาหลายปันใด เปิดไฟแล้วมองขึ้นไปทางหลังนะพี่น้องเด้อหันขึ้นไปทางหลัง ตรงร่มสีแดงๆตรงมิกเสียงที่มีไฟส่องสว่างนะครับ ที่เต็นท์ของเราก็คือวันนี้นะครับบริษัทคำคูณศรีสุขจำกัดร่วมกับเครื่องดื่ม
โสมโอทีค่ะ
เราทำการแจกเครื่องดื่มโสม
โอที
ฟรีคนละ
หนึ่งขวด
เพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับย่างไปได้พี่น้องตั้งแถวครับตั้งแถวตั้งแถว แต่เราจะแจกที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบ่อนุญาตแจกเด้อพี่น้องเด้อเพราะเป็นเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนหลายท่านอาจจะไม่รู้ว่าเครื่องดื่มโสมโอทีคืออะไรเครื่องดื่มโสมโอทีเป็นเครื่องดื่มชูกำลัง กินแล้วสีเห็นในพี่น้องครับกระปี้กระเป๋าพี่น้องเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตรากตรำทำงานเมื่อรู้สึกเพลียดื่ม
โสมโอทีค่ะ
เพราะในนั้นเรามีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามิน
บีสิบสอง
สิบสอง บี หก บี สอง มีเหมือนละยุหันวิตามิน บี ผสมเครื่องดื่มที่มีสารสกัดจากโสมเกาหลี นี่เรามีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเดินไปรับได้เลยนะครับที่ เต็นท์บูธงานของเราแจกจำนวนจำกัดหมดแล้ว
หมดเลย
ถ้าวันนี้ไม่ได้วันพรุ่งนี้ไปที่
ร้านค้าค่ะ
ไปที่ร้านค้าหรือร้านตู้แช่ร้านสะดวกซื้อทั่วไปมีจำหน่ายให้ท่านขวดละ
สิบบาทค่ะ
ขวดละสิบบาทนะจ๊ะ มือนี้ฟรีครับพี่น้องครับอยากดื่มอร่อยอยากกินแซ่บกินนัวอย่าลืมครับใส่น้ำแข็งเข้าไปตอนนี้อากาศร้อนๆยังสีหังดีเด้เออ เอาน้ำแข็งใส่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 แก้วเนาะคำว่าใส่แก้วมันสีเฮีย และเติมโซดาลงไปด้วย
ตัวใส่เกียว
ผสมลงไปด้วยเครื่องดื่มโสมจะทำให้รสรสชาติ <laughs> ทำให้รสชาตินี่ช่าขึ้น <laughs> จะทำให้รสชาตินะครับมีความซ่านะครับของโซดาและก็มีความหวานหอมของเครื่องดื่มโสมโอทีเพราะนั้นพี่น้องเอ้าหมดแล้วหมดเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยหมดแล้วหมดเลย
ค่ะ
คือบนยางไปเนาะพี่น้องทางด้านหน้าเวทีเนาะว่าจะได้บอกของฟรีแม่ ซื้อกินดีก่อนเนาะเรามีขวดปริมาณที่ใหญ่กว่านะครับสังเกตง่ายๆเครื่องดื่มโสมโอทีจะมีขวดขวดจะมีขวด <laughs> ที่มีขนาดใหญ่กว่ายี่ห้ออื่นๆนะครับและมีปริมาณที่มากกว่าแต่เราจำหน่ายขายเพียงขวดละ
สิบบาทค่ะ
นั่นยี่ห้ออื่นก็ไปสิบสองบาทสิบห้าบาทเราไม่ขึ้นราคายุคนี้เป็นยุคประหยัดพี่น้องครับดื่มเยอะ ราคาย่อมเยา กินได้กับเครื่องดื่มโสมโอทีอ่ะ
ดื่มเยอะ
หมดหน้าที่พวกเราแล้วเดี๋ยวเจอกันบนเวทีเอามือนี่ คือว่าสิมีศิลปินรับเชิญมาที
แมนค่ะพี่แอม
เพราะว่าเมื่อคืนว่าสิมาเพิ่นมาบ่ฮอดมาฮอดแต่ว่าบ่ได้บ่ได้บ่ได้เล่นเพราะว่าฝนห่ำตั้งแต่ เสกเศร้าแล้ว ไปหอดหกทุ่มจะได้เล่นพี่น้องเอ้ยตากฝนเล่นมื้อเช้านี่ วิ่งหน่อยตากฝนน้ำโมมื้อเช้า เปียกน้ำโมมื้อเช้า
เปียก
แต่ว่าตอนเช้าเช้าตอนประมาณสัก สองโมงเสร็จฝนบักยางหนักเลย มื้อเช้านี่ฝนยางยางหนักยางแห้งนึกว่าสิออกมาบ่ได้พี่น้องพอดีโทรหาเจ้าภาพโอ้สิมาหอดบ่เนาะว่า เนาะนะครับอ่ะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยหมดหน้าที่พวกเราแล้วนะครับขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ับ เดี๋ยวส่งหน้าที่ต่อนะครับให้กับทางคณะกรรมการนะครับขึ้นสู่บนเวทีเพื่อทำพิธีบนเวทีแห่งนี้นะครับและกล่าววัตถุประสงค์ในการจัดงานกติกาของหมู่บ้านและชุมชนให้พี่น้องได้รับทราบนะครับเรียนเชิญหลังเวทีเตรียมตัวได้เลยนะครับ
จั่งใดมันดังบ่ ช่วงนี้มาแรงเนาะสาวน้อยเนาะ แต่ว่าบ่
สวัสดีครับพ่อ
อา
พ่ออยู่ไส
อยู่บ้านนาแก้ว
โอ้บ้านกอกนาแก้วนี่เนาะครับ
แม่น
มาเบิ่งสาวน้อยเทื่อแรกบ่พ่อ
แม่นไปเบิ่งสาวน้อย
ครับ มาแรงบ่พ่อ
มาแรงมาแรงสาวน้อยมาแรง
โอ้
นี่ว่าสิจ้างใส่บุญบั้งไฟปีหน้านี่จักสิได้บ่ได้
อยู่ อยู่บ้านใดพ่อ
นาแก้ว
นาแก้วเลยแม่นบ่
แม่น
โอ้ บุญบั้งไฟปีหน้าวันที่เท่าใดพ่อ
จั่งว่ามันบ่ได้ซุมกันอยู่
อืม
จักสิได้บ่ได้
เอาเอาจั่งใดก็เอาสาวน้อยไปลงเด้อพ่อเด้อ
ย้านมันติดนะ ฮะ
เอาเอาสาวน้อยไปลง
ว่าอยากได้อันนี้ล่ะไปลงแต่ว่าสิได้บ่สิติดบ่
เอาลองเบิ่งเนาะเผื่อมันมี
เอามื้อใดมันว่างโลดนั่นบ่
มื้อว่าง เออ เอาแนวนั้นตั่วมันจั่งได้เนาะพ่อเนาะ
เออ
เห็นว่าเหลืออยู่มื้อเดียวเด้อ <laughs>
อา <laughs> ปีหน้า
สิบห้า
บ่ปีหน้า
พฤษภ นั่นล่ะ สิบห้าพฤษภาบ่เหลืออยู่มื้อเดียว
ปีหน้ามันก็
นะปีหน้านั่นล่ะ
ที่หกเจ็ดว่าง่ายซะ
อันนั่นล่ะ
เออ
เห็นว่าเหลือมื้อวันที่สิบห้าพฤษภาอยู่มื้อเดียวว่าซั่น <laughs> ฟ้าวไปประชุมเด้อพ่อเด้อ
เออ
<laughs>
ไปซุมกันอยู่
พ่อ พ่อเรามาจาก
นานซุมอยู่บ่นี่
บ้านกอกนาแก้วอะนะครับ ปกติพ่อก็เบิ่งใน YouTube อยู่บ่พ่อ
ฮะ
ได้เบิ่งใน YouTube บ่
เบิ่ง
เบิ่งอยู่แม่นบ่พ่อโอ้
เบิ่ง
ครับ นี่พ่อเลาว่าอยากได้ไปใช้งานบุญบั้งไฟบ้านนาแก้วปีหน้า แต่ว่าบ่ทันได้ประชุมกัน คันประชุมจั่งใดแล้วก็ฝากแหน่เด้อพ่อเด้อ ขอบคุณหลาย ๆ ครับนี่พ่อเลาก็มาเบิ่งงานไว้ก่อนเด้อมื้อนี้ <laughs> มาเบิ่งไว้ก่อนนะครับ
เอาไว้ก่อน
เอา
ได้บ่
พี่น้องเราก็กำลัง
จองข้ามปีจักสิได้บ่ได้
จองข้ามปีก็ต้องไปหามื้อใส่กันเนาะพ่อเนาะ นี่พี่น้องเราก็กำลังทยอยเข้ามานะครับ มื้อนี้ มื้อนี้เป็นเป็นบุญบั้งไฟนะครับบ้านไผ่ เอ่อ เป็นงานฟรีนะครับ แล้วก็พี่น้องหลายคนก็อาจสิย้านฝนตกฝนบ่มีเด้อมื้อนี้นะครับเบิ่งจากดาวเทียมพยากรณ์อากาศแล้วนะครับมื้อนี้บ่มีฝนนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับเพราะว่าพี่น้องทั้งบ้านไผ่ทั้งกลางใหญ่ทั้งเครื่องในนะครับก็สิได้เบิ่งน้องแอมชนทิชาไปด้วยนะครับเบิ่งน้องแอมชนทิชานี่บ่ได้จ้างเด้น้องแอมนี่บอสโจแล้วเอามาแถมฟรีเด้แอมชนทิชาวันนี้บอส
วันนี้มีไผแหน่มา
แอมชนทิชาครับพ่อ
แอมบ่
แอมแมนรู้จักอยู่นะพ่อเนาะ
แม่นรู้อยู่
นั่น คำสัญญาที่ชานุมาน
โอ้ยเป็นนักร้องชื่อดังตัวน่ะ
เป็นนักร้องชื่อดังครับพ่อ
เพลงเพลงของเราเอง
อ่าจ้างจ้างแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่นอยู่
บอสแล้วเอาน้องแอมมาแถมนำมือนี่แต่ว่ามีไลฟ์สดได้ในกลุ่ม
มามาเติมมาเติมนะมาเติม
มาตืมมาตืมอ่ะบ้านเฮาว่ามาตืมเนาะ
กีตาร์กีตาร์บ่ได้มาแม่นบ่
แต่ กีตาร์บ่ได้มาครับพ่อแต่ว่าผู้ใดมาบ่ได้ก็ไปเบิ่งไลฟ์สดเอาไลฟ์สดในกลุ่มปิดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
อืมอย่างเดียว
อ่าเอาทักเพจไปเลยแล้วผู้ใดบ่ได้
มัวแล้วบ้าเนี่ยมัวแล้ว
ซื้อบัตรนะม่วนนะพ่อเนาะม่วนสอดแจ้งเด้อ
มัวแต่
สอดแจ้งเต้ยล่าสอดแจ้งเนาะ
มันจ้างใจทุ่มน่ะใจย้ำ
ก็พูดละเริ่มแสดงก็สามทุ่ม
สามทุ่มกัน
ครับก็รอกรรมการเปิดแล้วกรรมการเปิดปุ๊บเล่นปั๊บเลย
โอ้เล่นเลยบ่
สอดแจ้งเลยแมนครับแมนเต้ยล่าน้ำกันอันอยู่ให้ฮอดเต้ยล่าเด้อพ่อเด้อ <laughs> เสียงอยู่ใส
อย่าไปสา
เสียงอยู่ ครับ
วัยรุ่นอย่าวัยรุ่น
ไอ้รับเป็นตาฮักดี <laughs> อ่าขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ